สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับMON1X นะครับวันนี้จะมาเล่นเจ้า Fennec นะครับ กับเจ้าตัวละครสุดน่ารักนะครับ อย่างน้อง Shadow Fall นะครับเนาะ skin เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดมากนะครับหน้าตาจิ้มลิ้มมากดูดีมากนะครับ ก็ขอให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับตัวละครหญิงที่ ตัวผอมนะครับ รูปร่างดีแล้วก็หน้าตาน่ารักนะครับ ก็วิธีได้น้องนะครับมาจากไหนนะครับ มาที่ น่าจะอันนี้นะครับ เป็นกระดานเจดพีคุกนะครับเจดพีคุกนะครับ เป็น skin M16 นั่นแหละนะครับ เป็น M16 skin เหมือนหางนกยุงประมาณนั้นนะน้องมาในธีมแบบนกยุงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ดูสวยดูอะไรบิ๊กแบบนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นท่าเขานะครับแต่ขอดูท่าเขาหน่อย เป็นท่าระบำพัดอะไรประมาณเป็นพัดนกยูงนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะถามว่าดูดีไหมก็เฉยๆนะครับ ผมสนใจแค่ตัวละครเนี่ยสำหรับกระดานนี้นะครับ แล้วถามว่าจะเหมาไหมกระดานนี้ผมจะไม่เหมานะครับ เพราะว่าผมมี M16 อยู่แล้วนะครับนะประมาณนั้นนะครับ เก็บ CP ไว้ลั่นอย่างอื่นดีกว่านะครับ เช่นเจ้าตัวนี้นะครับเป็น ซึ่งเจ้าตัวนี้มันมาจาก Black Ops Cold War นะครับ Call of Duty ในภาค PC นะครับ ผมบอกเลยว่าผมจัดแน่นะครับสำหรับอันนี้นะ มันจะสุ่มกด 5 ครั้งเราจะได้ 1 กุญแจทอง 1 กุญแจทองสามารถมาหมุนวงล้อในได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใน กิจกรรมไขกุญแจล่าไอเทมนะครับนะต้องสุ่ม 5 ครั้งถึงจะได้ 1 กุญแจนะครับ ถ้าใครอยากลุ้นทีละครั้งแล้วฟลุกได้กุญแจก็เอาเลยนะครับ แต่ดวงผมค่อนข้างจะหมานิดนึงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ วันนี้จะมากับน้อง Shadow Fall นะครับ กับปืน Fennec นะครับ ที่โกงที่สุดเลยนะ ใน meta นี้นะ ผมให้ว่าปืนเป็นปืนที่โกงมากนะรูดแบบพลืดหายเลยนะครับ ซึ่ง สิ่งข่าวดีก็คือเราเล่นปืนโกงกับตัวละครน่ารักแต่ข่าวแบบร้ายๆเลยนะครับ เราไม่มี skin นะครับ เราใช้ skin เดิมๆเลยนะครับ เอาให้รู้ว่า เฮ้ย คลิปเนี้ย skin เดิมๆมันก็อยู่ได้เว้ยนะครับสำหรับปืนนี้ แต่ถ้ามี skin legend หรือ skin อะไรที่มันทำให้กระสุนมันมองง่ายอ่ะอยู่ได้ดีกว่านะครับ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Fennec เนาะ ใครหาร้านเติมเกมนะครับ เติมกับร้าน OverTopup ได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครอยากหา ร้านเติม CP ราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วนะครับ มาจัดน้อง Shadow Fall หมายถึงจัดน้องในที่นี้ก็คือซื้อนะครับ ซื้อน้องมาอยู่ใน ID เรามาให้เราเล่นนะครับสำหรับกระดานเจ้าตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณ10,000 CP ต้นๆนะครับ ไม่น่าเกิน 12,000 13,000นะครับถ้า 13,000 ถึง 16,000เนี่ยน่าจะเป็นปืนแดงนะครับ แต่เราน่าจะอยู่ประมาณ 10,300 ถึง 10,000 ไม่เกินนี้นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ เสียประมาณไม่กี่พันบาทนะครับ ก็ หรือเผลอๆอาจจะมีช่วงที่เขาแบบจัดอะไรเงี้ยเนาะลดราคาด้วยนี่นั่นก็ลองทักไปถามเจ้าทาง OverTopup ดูนะครับ ร้านนี้รวดเร็วปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยมีหลายช่องทางให้เลือกเติมกันเลยนะครับ
ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน OverTopup นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
They say life will bring discomfort.
And I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad.
ตายไปสอง
And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that.
น่าจะไม่คุ้มจุดหรอกจากหลังน่าจะ
And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that.
มา
I always turn my back,
โอ้โหสไลด์หนีมาแล้วไปเจอตรงหน้าอีกตัวนึง
yeah.
มาวุ่นเลย
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad. You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ตาย ลำบากอยู่ครับไม่ได้เอา perk ไอ้กันในเนี่ยมา แต่ Fennec โกงจริงครับแบบนี้ โอ้ยกระสุนนัดสุดท้ายพอดีไม่เป็นไรหลอยหลังก็ยังได้อยู่ เพื่อนให้เพื่อนยึดจุดไปเราน่าจะ น่านายได้ยินเสียง นายได้ยินเหมือนกันใช่ไหมเพื่อน เราไม่ปล่อยให้นายอยู่คนเดียวนะครับ เราจะมาช่วยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้เมื่อกี้ปืนมานี่ไปหน่อย ตาย โอ้ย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  โอ้ยไอ้เหี้ยรอดได้ไงอ่ะ เจอเต็บทุกเทปทุกอะไรเอ้ย ปืนโกงจริงโคตรโกงอ่ะ Fennec อ่ะ ต้องหา skin ไว้หน่อยแล้วเอ้ยเอ้ย ถ้าคิดแล้วโดนออกไปผมน่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้ โอเคให้มันทะลุกันอยู่ในนั้นสวย อันนี้เกรียนมากนะครับในการเคลียร์จุดแบบพื้นที่แคบ มันเคลียร์จุดพื้นที่แคบดีมากเพราะว่ากระสุนมันจะสะท้อนอยู่ในนั้นไง เข้าใจลงปะ อุ้ยมาจากทางไหนวะไอ้ตัว snipe เนี่ยคมเล่นคมมาก
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no
มันใช้ไอ้นั่นเปล่าวะไอ้ที่มัน ไป
And it comes from one another. We hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad,
ตาย อันนี้มาจากไหนไม่รู้ Fennec เหมือนกันไหมมันก็ปืนโกงเหมือนกันอ่ะถือว่าเจ้าๆกันไปนะครับ
And I wanna feel something, but all I feel is pain.
ตายโอ้โห Fennec อะถ้าข้อเสียมันเลยนะครับถ้าเราใช้กระสุน mag เดียวหมดอะมัน reload ไวก็จริงนะ แต่เข้าใจปืนนะครับปืนที่มันแบบว่ามีหนึ่ง mag อะ ปืนมันมีหนึ่ง mag มันก็ค่อนข้างจะลำบากนะ โดน snipe ยิงจากไหนไม่รู้ได้ยินแต่เสียงเลยพยายามหาอยู่เหมือนกัน ไอตัวหน้ามันผมนึกว่ามันใกล้จะตายแล้วเพื่อนจะยิงได้ผมก็เลยไม่ยิงยิงตัวหลังได้ แรงจริงครับ Fennec โกง
I've got scars, put up my guard. I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's
เฮ้ยว่าแล้วเสียงข้างบนไม่รู้จักข้างบนไหนบนนู้นนี่เอง
something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. Yeah.
ก็ว่าอยู่แต่แบมจีนิ่งๆ snipe สองสามตัวเลย
Can I trust you if you don't trust me? I do what I do, 'cause it is just me. And nothing is new. No, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be
ตาย
You either pick yourself up, or you let yourself
โอ้ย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 โดนยิงจากไหนโอ้ย นี่เฮ้ย ไม่ทันเลือดผมโลด้วยเมื่อกี้เนี่ยถามว่ามันค่อนข้างโกงแค่ไหนบอกเลยว่าโกงมากนะครับฝั่งตรงข้ามก็เล่นกันให้นะครับเนาะก็ ถ้าเทียบ CBR4 กับ Fennec ผมค่อนข้างเทไป Fennec แล้วแต่ Fennec จะมีความยากตรงที่ว่าหนึ่งเลยมันแต่งได้40นัดก็จริงใช่ไหมครับแต่ P90 มัน50นัดแต่ P90 เนี่ยลั่นช้ากว่าอัตราการลั่นกระสุนไวกว่าแล้วมันมีกระสุนที่ยิงสแปมได้เยอะกว่า Fennec เจอแล้วค่อยยิงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ1 mag ถ้าลูดแบบเรียงๆเลยน่าจะได้3ตัวต้องโดนทุกนัดนะ3ตัวแต่ถ้าพลาดไปประมาณ 3-5 นัด ตัวหนึ่งสองตัวก็น่าจะหืดขึ้นคอแล้วนะครับสำหรับปืนนี้ แต่ถ้าในสถานการณ์1-1นะครับเราขึ้น scope ขึ้นลำก่อน หรือจังหวะที่เราได้เปิดยิงโดนตัวเขาก่อน โอกาสที่เราจะได้สูงมากๆนะครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้นะครับ ประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับของแต่งที่จะให้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Fennec เนาะผมเล่นประมาณนี้นะ มันยิงคุมง่ายอะไรง่ายเลยนะครับ ส่วนเพื่อความคล่องตัวเนี้ยเราไปใส่กับ perk เจ้า perk ตัวแดงตัวนี้ได้นะครับ ถ้ามันแบบวิ่งไวเนาะเราก็แต่งแบบปืนมันดีดนะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันไม่ดีดแล้วมันยิงไกลได้ดีนะครับ แล้วมันเล่นได้ดีขึ้นนะครับ หรือยิงลากยิงลูดได้เนี่ย ถือว่าโอเคเลยสำหรับปืนนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ